ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือนสำหรับเดือนพฤศจิกายน ถือเป็นเดือนก่อนเข้าสู่สิ้นปี ถ้าเป็นเดือนไทยหรือทางจันทรคติ คือเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่ง หลังจากที่ฝนตกชุกมากในปีนี้ ถือเป็นเดือนที่เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวครับ เป็นเดือนของการเริ่มต้นแห่งเทศกาล การท่องเที่ยว เดินทาง เกิดการเคลื่อนที่ เคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆมากมาย ความคึกคักเกิดขึ้น เข้าสู่เทศกาลแห่งความสุข เดือนนี้หลายดวงชะตาจะเต็มไปด้วยความสุขสมหวังครับ เกิดความคึกคัก มีชีวิตชีวา ปัญหาอุปสรรค เรื่องเลวร้ายต่างๆ ได้คลี่คลายหมดลงไปแล้ว เปลี่ยนเป็นสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาแทนที่ ก็ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้ไปดวงชะตาหลายดวงจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตครับ มีสิ่งดีๆเข้ามามากมาย มีข่าวดีที่รอคอย มีความสุขสมหวังกับสิ่งอันพึงปรารถนา แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องดีเกือบทั้งสิ้น และเดือนนี้มีดวงหลายด้านที่เด่นๆ ซึ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงมาเมื่อเดือน2เดือนก่อนหน้านี้แล้ว หรือบางดวงอาจจะช้าหน่อย มาเปลี่ยนเอาในเดือนนี้ ก็ดีไม่แพ้กันครับ ดวงที่เด่นๆ มีหลายเรื่องทีเดียวครับ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน และก็โชคลาภ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่า ดีและโดดเด่นมาก ส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างชัดเจน นั่นก็หมายความว่า 3 เรื่องหลักๆที่ว่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาเป็นส่วนใหญ่ครับ เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหน มีดีมีเสียอะไรบ้าง ไปฟังคำทำนายประจำเดือนนี้กันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาโดยทั่วไป ก่อนอื่นต้องบอกกันก่อนเลยครับ ว่าระยะนี้ดวงจะมีทั้งเรื่องที่น่ายินดี และก็เรื่องไม่ดีที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับ เรียกว่ามีดีมีเสียสลับกันไป ที่ดีๆก็ดีจนลืมทุกอย่างไปได้ทันที ส่วนไอ้ที่เสียก็สามารถป้องกันหลีกเลี่ยงได้ไม่ให้มันเกิดขึ้นครับ หรือผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องมีสติไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับ มีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ ทุกอย่างทุกปัญหาที่เข้ามา ก็จะมีทางออกทางแก้ไขได้ในที่สุดครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องดีๆประจำเดือนนี้กันก่อนครับ นั่นก็คือเรื่องเงินเรื่องทอง ระยะนี้ดวงมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่ครับ เรื่องทรัพย์สินมรดกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องเงินก้อนใหญ่จะเป็นลักษณะที่คุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองเข้ามาเยอะขึ้น มีเข้ามาเยอะกว่าปกติ มาจากหลายแหล่งที่มา รวมๆแล้วก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ อาจจะมาจากการค้ากิจการ มาจากต่างถิ่นต่างแดน รวมถึงทางด้านออนไลน์ด้วยนะครับ ที่เงินทองจะไหลมาเทมามากขึ้น มากกว่าปกติกว่าที่เคยเป็นมาครับ อย่างบางคนค้าขายกับที่ไกลๆ และบังเอิญมันฟลุก มียอดขายล็อตใหญ่เข้ามา ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ หรือคนที่ทำด้านออนไลน์ รับเงินจากต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เช่นกัน จะเรียกว่าช่วงนี้ดวงปังก็ไม่ผิดครับ เพราะว่าทำอะไรก็ดีไปหมด ได้เงินได้ทอง ได้ค่าตอบแทน ยังเกินความคาดหมาย อย่างธรรมดาธรรมดาหน่อย ก็ได้เงินมาจากรายได้เสริม จากเงินค่าจ้าง ไปรับจ็อบ ได้รับเงินจากการอาสา จากงานพิเศษ หรืออะไรก็ตามครับ รวมๆแล้วเดือนนี้เงินมันจะมีเข้ามาเยอะขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาครับ ทั้งหมดก็เป็นแค่ตัวอย่างเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะมีหลายแหล่งที่มาที่เงินจะเข้ามาหาคุณ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ ส่วนอีกด้านก็จะเกี่ยวข้องกับด้านทรัพย์สินมรดกครับ มีการแบ่งทรัพย์สมบัติกันในครอบครัว เป็นมรดกตกทอด อาจจะเป็นที่ดินอสังหาต่างๆ ซึ่งกรณีแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยหน่อย แต่ก็ต้องเล่าให้ฟังครับ เผื่อคนที่เขามีมรดก มีบุญเก่าหนุนนำ จะได้รับทราบเอาไว้ล่วงหน้าครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันแบบง่ายๆนะครับ เพราะการแบ่งมรดกครั้งนี้ อาจจะต้องมีปัญหาขัดแย้งกันก่อน จึงจะแบ่งกันได้ลงตัว อาจจะเกิดการทะเลาะถกเถียงกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วยังไงเสียก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน คงจะตกลงกันได้ในที่สุดครับ เรื่องต่อมาจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งกับคนในครอบครัวครับ เรื่องนี้ต้องฝากเตือนกันสักหน่อย ต้องระวังการทะเลาะมีปากเสียงกัน โดยเฉพาะกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ คนในครอบครัว ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ระยะนี้ก็ต้องมีสติ ใช้เหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา จะได้จบลงกันได้ด้วยดีครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันล่วงหน้า อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรืออาจจะมีความรุนแรงต่างกันไปตามสถานการณ์ของแต่ละดวงชะตาครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะจบยาก ปัญหามันจะยืดเยื้อยาวนาน ถ้าไม่รีบแก้ไขโดยเร็วครับ ส่วนใครที่กำลังอยากรู้เรื่องดวงโชคลาภว่าเดือนนี้จะมีไหม ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะเดือนนี้ยังไม่ค่อยดี อาจจะมีโชคบ้างเล็กน้อย หรือหนักหน่อย อาจจะเป็นทุกขลาภมากกว่า คือได้โชคมาแล้ว ก็อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาในภายหลัง หรืออีกประเภทก็คือเจอปัญหาก่อน แล้วจึงจะมีโชคตามมา ไอ้โชคแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ อย่าไปหวังอะไรกับมันมาก เพราะมันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้มาก็ต้องแบ่งออกไป หรือมีคนมาแบ่งมาแย่ง เกิดความเดือดร้อนตามมา ถ้าไม่คิดอะไรมาก เรื่องการเสี่ยงโชคออกไปสักเดือนครับ เอาไว้เดือนธันวาคม ดวงโชคลาภจะเด่นกว่านี้ ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันต่อครับ ระยะนี้การงานยังเป็นปกติดีครับ ในแง่ของการทำงานนะครับ มันอาจจะมีเรื่องร้อนใจอยู่บ้าง มีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจในเรื่องของการทำงาน อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคน เรื่องเพื่อนร่วมงาน หรือว่าหัวหน้าเจ้านาย ที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นปัญหาไม่สบายใจ ทำงานไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควร ลำพังงานก็หนักเหนื่อยอยู่แล้ว แถมยังต้องมาเจอกับปัญหาเรื่องคนอีก ก็พลอยให้รู้สึกว่ามันยิ่งแย่ไปกันใหญ่ ระยะนี้ก็ต้องทำใจนะครับเลิกใส่ใจกับคนอื่นมากเกินไป มองโลกในแง่ดีมากขึ้น มองอีกด้านอีกมุมที่ดีๆก็จะช่วยได้มากทีเดียวครับ ส่วนในด้านของการทำงานก็ยังเป็นไปด้วยดีครับแต่งานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นหน่อยก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้าครับ ส่วนใครที่หวังทางด้านการโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนขึ้น อันนี้ก็รับรองว่าจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับ รวมถึงคนที่หวังเรื่องเงินโบนัสเงินก้อนปลายปีอันนี้คุณก็ไม่พลาดอีกเช่นกันครับ ส่วนจะได้เท่าไหร่มากน้อยขนาดไหนก็ไปลุ้นกันดูครับ ส่วนคนทำธุรกิจทำการค้าทำกิจการระยะแรกมันอาจจะมีเรื่องติดขัดอยู่บ้างในช่วงต้นเดือน อาจจะมีเรื่องให้ต้องร้อนอกร้อนใจ มีปัญหาติดขัดและมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องที่ต้องแก้ปัญหาโดยด่วนเพื่อให้กิจการงานเดินหน้าต่อไปได้ แต่ปัญหาเหล่านี้ก็จะจบลงในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปครับแต่จะจบแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ ก็คิดหาทางเผื่อเอาไว้ล่วงหน้าด้วยครับสำหรับคนที่มีปัญหามานานเพราะอาจจะต้องรีบเคลียร์ให้จบภายในเดือนนี้ไม่งั้นก็จะไปต่อไม่ได้ครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยก่อนจากกันระยะนี้ให้ระวังด้านสุขภาพร่างกายไว้สักหน่อยครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเกิดการอักเสบเคล็ดขัดยอกหกล้มเจ็บตามเนื้อตัว ระยะนี้การเดินเหินต่างๆการขึ้นลงที่สูงต้องระมัดระวังให้ดีครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าปีนป่ายขึ้นที่สูงอาจจะพลาดพลั้งเจ็บตัวตกลงมาได้ลำพังคนหนุ่มสาวก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่คนอายุมากๆยิ่งต้องระวังตัวให้มากเจ็บแล้วจะหายยากครับ รวมถึงเรื่องของการแพ้ต่างๆอย่างแพ้ยาแพ้อาหารแพ้สารเคมี เรื่องเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันครับมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆก็ต้องปกป้องตัวเองให้ดีครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตาการเงินการงานความรักสุขภาพและเรื่องอื่นๆทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ